สบายดีป่าลุงสบายดีสุกูทุกคนสมองบอล มื้อนี้เก้าก็มาต้มซองน้องดำคือเก่ามื้อนี้ก็ ผมพ่อกับแม่น้องเดือนคือเก่าอยู่ที่เฮือนน้องดำ
ดีจ้า แม่มาบ้านน้องดำครั้งแรกพี่น้องเลย
ก็ได้กินกระปุ้นแห้งเลยนะ กระปุ้นแห้ง
พ่อและนะมันใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้นะ
กระปุ้นแห้งลุง
แม่น้องเดือนช่องใช้สีมาแห้แน่นี่พระเจ้าบ่
เมื่ออื่นนี้สิซื้อธงใหญ่ๆมาพี่น้องเพราะว่าบ้านน้องดำยันบ่มีธงใหญ่
บ่อึด ได้เขากระสอบ
ซื้อมาไว้ได้จะสองกับธงยาง
ตาบยังอะนะ
ธงยาง
ย่านห่อ
อ่านอ่านอ่านทงไปทงมันมาแล้ว
อันนี้จะเป็นคนเห็นน้ำกระปุ้นลุง
แล้วลวกจะเหมาะนี่
บ่หาแสนนะ
ก็เป็นเจ้เขานั่นเองเห็นน้ำกระปุ้น
สบายดีพี่น้อง อันขัวน้ำหนามันช่องเหมาะเลยพี่น้องเลยเพราะว่าหมอกระทะน้อย เฮ็ดแล้วละกันสิลวก
ซีมเลยค่ะ
สิลวกเสร็จนั้น
ชิมกันละเฮ้ย
เพราะว่าเขาซื้อน้องดำไปซื้อเส้นแห้งมาสิลวกซิมเนาะ เพราะว่าเส้นในมามื้ออื่น
มาเมื่ออื่น
เป็นไรเฮ้ยผู้ชิมเลย
ผัดเฮ็ดแล้วก็อยากชิมแล้วเนาะอยากรู้รสชาติมันหั้นนะ เพราะว่ามื้ออื่นจักสิได้มาจักโมงเนาะเพราะว่าซุมเฮาก็เฮ็ดโรงทานอยู่
บ้าน
วัด
ผู้ได้เห็ดบ่มากินเลยที่ว่าเบิดสิ้นแล้ว
โอ้ยบ่มีปัญหา
เจ้าว่าเจ้าว่าแก้ขี้ดังใส่น้องก็บ่จ้า
อ้าวคงสิบ่มากินเลยเนี่ยเห็ดนั่นได้ก็เห็ดแล้ว
เอาเห็ดเนาะ
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยบักดำใส่หลาย
เอาเห็ด
ขึ้นนะ อร่อย
ฮะ มามา
เห็นแล้วปลาดุกจนปากมือ
เนี่ยจะไปเห็ด
ปลานิ้นให้ปากมือเพิ่น
เย็ด
ไปซอเกต แน
เพชรเนี่ย่
ปลาดุกปากมือแล้วว่าซั่น
แม่อามาเบ้อามาเบ้เบ้เบ้
โอ้ยเจ้าคือจ่อยด้วยเฮ้ย
จ้าบ่เฮ้ยอยากเป็นหุ่นบ่เฮ้ย
คมมีดเพิ่นจะเห็ดจักว่า
เพื่อเสียน้ำก็พูดแล้ว
โจยและคงแน่บ่ได้
ยังบ่แล้วง่ายดอก นี่นะให้ซื่อ เจ้าว่าบ่น้ำบ่แล้วง่ายดอกน้อง
ข้าวแล้วกู จกอะไรกันเต็มไปหมด
รอแซบในกันก็ได้ดำ
นี่ยังโทรศัพท์
เดี๋ยวตั้งกล่องแซบ
ดำ
งัด
เราเราเรากินเราเรามาหลุดมาส้มตอนกินน้ำกัน ฮะ เอ้ยใจเย็นๆวะนะ
ยังก็
กำลังเอาน้ำมันนี้มาลงไปลง
เอาอันนั้นมามาดูกับจองมาตักนี่มันสิร่นนี่
เอาน้ำหนาลงลงนะ
ตักใส่ซ้ำนะ
อู้แดง
เอาจองมาสิ
แดงจนป่อนจักว่าเพชรบ่จ๊ะ
เอาถ้วยโลกก็ได้
จักว่าเพชรบ่จ๊ะ
มาเลยนะ
บ่เพชรบ่เพชร
มาเลย
เทใส่ละหม้อนึง
โอ้ย
หมูโรตี
ทำไมเนี่ยบุน้อยๆอุ่นบ่
เอาถั่วใหญ่ก็ได้ มึงเห็นยังนี่
รอรอลงมา เอาลงเลย ว่าตีนจะจวดลงมา
หมอหน่อย
ตีนไก่กันหน่อยพวก
เออเออหอดเด้จับดู
หน่อยพวกตีนไก่นะ
กลัวให้แม่งไปซื้อลูกศิษย์มาใส่ บ่ซื้อแล้วล้นหมอแล้ว แต่สิกินแล้ว
ตอนนี้กินอย่างเดียว
อืม
กินอย่างเดียวโป๊ที่
อืม
สีโคตรคักเลย สี
เจ้าเจ้าจี้จี้
จี้เข้าไปเลย
ป้าให้ตัวพี่น้องเลย สุดยอด
นวล เพื่อนนวลเลย
มันคือบลอกเหลืองๆอ่ะ อืม แล้วก็หูด หูดให้มันแจ้ง หูดแจ้งพูด
ดำ
นี่นะ
อืม
ได้อยู่นี่ดำ
ฮะ
ยิ้มยิ้มอย่า
มันตายแหละ
ยับออกยิ้มยับ
ถ้าไปรอแซบนำกันปะลุงบัดนี้ อ่า
ยืมมือ
ลูกมาอี
อ่ะอ่ะเอา
หน่อยเจ๊เอาถั่ว
พีกินบัดนี้
ไปเอาไป
ไหมฮะแม่
ถ้าตอนที่แตกบัดนี้
ยืมมือเจ๊ได้
มาถ่าตอนกินกันบัดนี้ ตอนนี้กำลังขั้นเสียนขั้นนี้ยังอยู่ตอนนี้
ขันสินว่าเลย
ตาบอยากเนาะ
ขันสิ
ตาบอยาก
ว้าวขันสิน
ไป
นี่
สบายดีถึงป้าลุงเอ้ย
พี่น้อง ขันเอาไปเอามันได้
จุกคำจนหมด ไปอยากจะกันเอา
ตัวนี้เอาไปข้างหมออีกข้างอีกด้วยสิตักเอาแล้ว
เพ้อแป๊บเดียวตีนหายพี่น้อง
ไก่กินตีนมึง
อย่าปากเลยอย่าปาก
สงสัยเฮาตีหนึ่ง
อ่ะตักเอาอะไรไปข้างเสียไพ่ไว้มันเสียนะ
เอาไปเอาอะ
แน่บางหยอดเอาไปเบอร์ไหลเต้านะ
อืม
อืมตาหนุ่ม ใส่มาเลยนะ
เชะ หมอยังน่ะนะ
พูดเหมือนบดอ่ะ
บโยมา
มันหอมมันเอาอย่างจะพูด
อืม
เฮ้ยจะนั่งกับผู้เดียวอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
แซ่บอลิ
อืมใส่กับตอนโอเคเนาะ
อืม ไปแซ่บ
เนาะเดือน
แมน
ป้าดิ สุดยอดเลยแม่
สุดยอดสุดยอด
ยกว่า
หวานแซ่บแห้งบ่ไผ่เห็ด ไผ่เห็ด
แล้วแต่จะพูดเนี่ยอย่างเนี้ยพูด
อืมเจ้า
อย่างเนี้ยไว้หนึ่ง
อืมแต่เหนียวแล้วเนอกขับปุ่นลวก มาอื่นสุดยอดเนาะดำเนาะ
อืม มืออื่นแซ่บแซ่บกว่า
บ่เผ็ดเนาะดำเนาะพอดีเนาะ
อืม
น้องยิ้มย่องพี่น้องเอ้ยน้องยิ้มน้องยิ้มชมใช่เจ๊สายแดก
แซ่บ
ด้านมือเธอเอื้อบริมาสิหอไปส่งอายุ
จับ มา
ตัวตัวใครตัวมันบ่ดำ
ตัวใครตัวมัน มากินเด้อ มากินเบอร์เบอร์สองคนนั่นแหละ
อืมกระโดดตีนไก่ดีใจเบิด หัวจิงไข่
เอ้า ว่าว่าไม่กินเป็นสองคน
เจ้าเจ้าน้ำเจ้าน้ำ
อืม
สามสามคน
มาสามคนก็ไหวมาสอง
ว่าเอ่ยบ่มากเลย
มามาสี่คน มันมีคำว่าปฏิเสธ มีแต่คำว่ามากินเลยมือ
เป็นหัวแตก
จะแตกจะแตก
เอาดำไปข้างดำ
เขาหนึ่งเขาลูก
แซ่บพี่น้องเลย
นั่นน่ะเหมาะ
รับรองแซ่บพันเปอร์เซ็นต์
เห็ดยังอีนั่นน่ะ
ปู้ตาสีออกแสง
มึงอย่าโพดโพดอะไร
มีกินหลายเสร็จหลายกัน
อืม
ไปวันที่อำน้ำจะออกห้อง
อืมเพชรเพชร
โตบอก น้องน้ำที่เธอบอกซาธานีกับ
เพชรระบาดเนี่ยมันเพชรได้เพชรห่อน
กับเคยแหละ กับน้องโซลากับน้องมินนี่บลู
ใครก็ ห่อนได้ดำเลย
โทรบอกเรายังไม่ทันโทรเลย
เดือนกี่แหละไปซื้อออกหายเขาเจ้าเด้อ
บาบอยน้องดาวก็บอกเลยลุงเลย เขากับตอนนี้พอดีนุ่มเนื้อปะลุงเหรอ
พอดีกลมกล่อมกับว่าแน่
ผมนมเนี่ย
กรอบ กรอบนอกนุ่มใน แซ่บมาดีจ้ะ
แซ่บ โบ
เพชร เพชรทั้งห่อน
เมื่อกี้กับชิเพชรไปเนี่ยเนาะ ตอนผิดไว้ลาย
บ่ที่จริงมันก็บ่ได้เพชร มันขาวกับความฮ้อน มันตีเหือผม
มันเฮ็ดหยังก็มีว่าว่านะ
อ่ะเขาบอกมาติดแอร์ให้
อืม
วีตัว
มันขวดก็ตืบดิ
ก่อนเอาตื่นมา
ว่าจะไปอาบนะ
ไปอาบหน่อยได้
ดำเบิดจานหนึ่งปะลุง อิ่มแล้ว
โอ้ย พื้นไผ่กับบ่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจะดีเด้อ
พื้นไผ่กับบ่มี
ที่เลี้ยงเนาะ ขอให้บุญกุศล คุณคำนำสู้อยู่ที่ไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจน
จ้าลูกจ้า
พื้นไผ่กับบ่มี
เด้ไผ่ แม่นางด้ามน่ะโพดพี่น้องเอ้ยไผ่กับปต่อให้ให้ให้เห็นน้ำกับพุด
อร่อยอยู่
สุดยอด
สุดยอดอู้
เองแซ่บจริง
มีสำนี่ ไผ่นะ มีสำนี่ไผ่นะ
งามจำเนี่ย
ไผ่ เลยโตบ่ได้
ข้าสิ
ก็หมอก็มีด้วยสกอ
ความแซ่บบักมี่มันยกโป้ฮะ
ยกโป้กินบ่เบิด
เดี๋ยวไปเอาไปคม
ตาก็ออกแสงเลย
มันบ่เข้ากันปานใดเนาะ
บ่เข้ากันเลย หักแซ่บเนาะดำเนาะ
แค่มันเดียว ทึ่ง ทึ่งมันมันแล้วก็ทึ่งหวานแล้วก็ทึ่ง
นัว
เผ็ด
นัว
อืม มากินน้ำกันไปดูไหม
บ่แซ่บอะไรเป็นนัวเบิดโล เราเล่นค่ะ
ใส่เบอร์ขนาดนั้นผมไม่โดนหรอคะ
อืม เงินเดือนมาก่อนดำมาป้องมาดำ
ยกน้ำหน่อยนะยันมา
นั่นอยู่หมออีก
ปะลุงมอนี่ก็สิได้สมมาพระควรและเก็บกันแหละ
มามาเจอให้
ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เวลาที่มาซัพพอร์ต
เฮ้ย
ขอบคุณน้องดำเนาะ กับน้องหน่อยอีน้องน้อย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้สิ สิเป็นน้องหน่อยเป็นไง
อิ่มแล้วบ่พักกันอิ่มแล้วบ่ นะ บ่เบิดซ้ำกระปุ้นค่ะ
อันอันหมอต้นน้ำเด้อยกเขาไว้เด้อ บุญแล้วเลย
อืม อืม
นะ
แม่นบ่
เออค่ะพยางแล้วก็กินให้ได้ตอนมัน
แม่น้องเดือนอันเพิ่นเพิ่นฮ้อน
อืม
หักหมอต้นนั้นอย่าไปซูนเด้อ
แม่น้องเดือนเพิ่นฮ้อนเพิ่นฮ้อน
ซิมก็ซิมต้นนี่ล่ะ
อืม
อย่ามันบูด
มันดำบ่
อืม
แม่น้องเดือนเพิ่นฮ้อน
มันบูดแล้วก็
ธรรมดา
มันบูดแล้วก็ ให้แม่ขอรับผิดชอบ
แล้วก็คืน
เขียนเอาเองมืออื่น
เฮ็ดเอาเอง
แล้วก็
ปะลุง
หายังมาใส่บัดนี้
กะ
น้ำปลาแดก
ลาเลยเนาะปะลุงคลิปนี้กะคลิปหน้าพบกันใหม่
นับไปแหลกกับห่อกับแพ้บุอยากเอาจนที่เหลือ
อย่าลืมฝากเบิ่งฝากส่งกดติดตามสองน้องดำในปะลุง
ก็ไปไกลๆก็กินไว้
ตัดอันผู้เห็ดผู้รับรองแซ่บ
จนเหือย่อย
อืมเหงื่อย่อยเห็ดตั้งแต่เว้น
เอา อันนี้เรือ
ปานนี้สิมาค่ำนะคันมาค่ำให้เต็ก
ตอนค่ำเลย
อืม
อืม บ๊ายบายปะลุง
เธอให้เจ้าของเงินกิน
สอนกัน